กินนี่อินคุยแซบโชว์ นี่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรายการเราก็ขอพรที่บริษัทเราก่อนนะคะ ไปรายการวันนี้พร้อมพี่เอ๋เลยค่ะ สู้ๆสองคน
กำลังจะไปรายการคุยแซ่บนะคะ
คุยแซ่บโชว์นะคะ เดอะไพทอนค่ะ
เสร็จแล้วก็ถึงตึกแล้วค่ะแบบยิ่งใหญ่มากคนเยอะมาก แล้วก็นี่ช่างแต่งหน้า เราขอแบบลุคฟาดฟาดเฟี้ยวๆ
เมื่อกี้คิ้วก็จะสวยอยู่นะคะแต่คิ้วเหินเป็น drag queen เลยอะ
นี่เลยค่ะ ถูกใจไหมคะ บอกเลยว่าวันนั้นลุคแซ่บมาก นี่เลยค่ะ เจ้าแม่มาสักอย่างก็แจกพระจุ่มไปเลยค่ะ แจกทุกคนที่เจอเลยนะคะวันนั้น นี่ค่ะเข้ารายการแล้วเจอแขกรับเชิญน้องเจแปนน่ารักมากเลยค่ะกินกับพี่เอกก็เข้ารายการแบบยอดปังมากนะคะ
ค่ะ
วันนั้นเพราะว่าพิธีกรสองคนแซ่บมากคุยเก่งมากเลยค่ะนี่บอกเลยว่าเราแบบสองคนมีพลังเหลือล้นมากสู้ๆนะคะ เราจะไปรายการไหนอีกรอติดตามชมด้วยนะ